เท่านั้นเองไม่ต้องกลัวว่าฉันจะอายใครก็เธอน่ารักจะตายไปและไม่มีวันจะหายไปแม้ลับไหลหรือหายใจกลัวว่าฉันจะอายใครก็เธอ
โอ้โห เย้ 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 เย้เย้ดอ เย้ดอ เดี๋ยวดิเย้ เดเราเพลงตามได้เย้ เย้หล่อ เย้หล่อหล่อเกินอะไรอ่ะ เย้ช่องใหม่น้องมันมั้งได้ช่องไอเปียครับช่องเนี้ยไปติดตามน้องมันได้นะครับ
พี่ทำไมผมไม่ถึงสาม
พี่อีกแล้ว สองแสนหนึ่ง แสนหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้พี่ เมื่อกี้พี่
เธอทำไมมันถึงขับไม่ถึงสองร้อยอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยเขาทำไว้อยู่ไหนด้วยเป็นไงวันนี้ทำไว้อยู่ไหน ไปเธอไม่เป็นไรรอพี่อยู่กับไอ้กับนายโชคเอา ฮัลโหลพี่อยู่ไหนเนี่ย
แคมป์แคมป์ไม่ใช่ อยู่วอโซ
เอาพี่ผมอยู่
เป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วไม่มีใครออกตัวแทนมึงเปล่าไอ้เหี้ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรมึงต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องเงียบเงียบผมเองผมเองแล้วเป็นเหี้ยอะไรมีใครออกตัวให้มึงป่ะไอ้เหี้ยตู้ไอ้เหี้ยใบมันทำเหี้ยอะไรได้กูถามมึงเลยดิที่มึงพึ่งพาอาศัยอะไอ้เหี้ยกูเนี่ยเด็กเด็กเดี๋ยวดูมาแล้วเป็นเหี้ยอะไรพี่มึงกล้ากูเปะไหร่ควายไอ้เหี้ย ฮะไอ้ป้า
โอ้
เขาเขาไม่มีเขาไม่มีฟิลมึงจุดฟิลให้เขาดิ
มึงจุดฟิลหน่อยดิโจ
เขาไม่มีฟิลเขาไม่ไม่ไม่ได้โดนด่ามาเขาไม่มีฟิล
แกเหี้ยนี่นะครับมึงทำตัวปากดีบูปูปิลเลอร์มาจะของกูจบนะครับไอ้เหี้ยแกกระจอกขำจัดไอ้น้องที่ผู้หญิงผู้หญิงนี่นะครับแต่งตัวบ้ามายาอ่อนโดนกูตีจนบ้านะครับมึงมึงลงมาเล่นกระเป๋ากระเป๋าไม่อะไรมึงมึงไม่อะไรมึงต้องตามตามโดนตีตีไปตีตีไปแล้วเขาจะพูดอะไรวะ
เราไม่หยุดด้วย
พูดอะไรพูดอะไรแล้วพูดอะไรแล้วพูดอะไร
โอ้
ไม่ได้รู้สึกแต่แก๊งมึงมาของกูจบนะครับแก๊งมึงมาของกูจบนะครับแล้วมึงเป็นอะไรกูแล้วมึงอะไรกูที่เรื่องหลังเรื่องหลังกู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 เรื่องหลัง
วัยรุ่นปีใหม่
โห
ถึงไหมตันรัก
อยู่น้ำลอยน้ำ
โห หล่อเกินเฮียบางทีคุยหล่อไปเฮีย
เอฟไน
ไปตีปากฉลามมา
ฮะใช่หรอติดไหมครับ
ติดครับ
ฮะใช่หรอ
เอาดีดี
เอาดี อุ้ย
มันติดน้อยนี่
ไม่หนูตีบูกี่รอบอะ
จะชวนให้เธอมารักกันขยับเข้ามาอีกนิดเพราะฉันมีเรื่องที่สำคัญ
โอ้ ดวงดีจัง มิเกลมีอาวุธแล้วเหรอครับ
มันคงไม่แปลกที่เธอไม่รัก
โหดมากเลยเก่งมากเลย
ดูเธอน่ารักขนาดนั้น
มันมีโรงเรียนด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับเขาจะมีโรงเรียนครับไว้ให้ไว้ให้พวกที่ไม่มีแก๊งครอบครัวอะไรแล้วสุ่ม
มันก็คงจะดี
วันจันทร์นะวันจันทร์
พี่ไปอยู่โรงเรียนเดียวกับหนูเหรอ
พี่ก็สุ่มให้ได้สิ
ได้ชมพู่ครับพี่พี่มีอะไรให้หนูด้วย
อะไรคะ
เดี๋ยวให้ครับอันนึง โอ้หนูกระเป๋าเลยครับ ต้องลงด้วย
เพราะฉันกำลังทำการปล้นหัวใจ และเธอที่อยู่ตรงนั้น
นี่ครับ หนูลองใส่ดูครับ หนูจะนอนหรือยังครับตอนไหนคะ มิเกล
หนูจะนอนแล้วครับ
นอนแล้วใช่ไหม ได้เราไปออกแลนด์แดงกัน
แล้วพี่จะไปนอนไหน
ใช่เดี๋ยวพี่ไปพร้อมเราเลย
โอเคครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีนะคะพรุ่งนี้เจอกันครับเนาะ บายบาย
เสียงหล่อจัดอะป้าผมอะ
โอเคถ้าหนูทักเข้ามาก็ทักมานะครับ บายบายครับ
หล่อจัดอะป้าผม
มีอันนี้อย่างหนึ่งเดินไม้กันหน่อยผมเปิดกระซิบ
ครับ
ชิดๆหน่อยครับเล่นปะเห็นปะ
แต่ว่าผม
ใครแก๊ง
ทำของ
ครอบครัวไหนแก๊งไหนไม่เล่น
แก้
ผมจะถ้าสมมติใครไม่มาก็ เดี๋ยวละเอ็ม จริงๆบอกเขาไปยืนร้องไหนก็ได้นะ
ป้าป้าดิเย้หล่อหล่อเดี๋ยว ไปครับ
เฮียบอลลีนอ่ะเฮียบอลลีน
โคตรลีดอะโคตรลีดอะโคตรลีดอะเอ้ยพูดกับเสียงผู้หญิงพูดให้มันแบบแข็งแรงนะบางทีโอ้เสียงอ่อนอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่คิม หนูชื่อว่ากุยช่ายนะคะ
คุยกับใคร คุยโทรศัพท์กับใคร
เอ้านี่
คุยกับใคร
น่ารัก
คืออะไรครับนี่คืออะไรมายืนคนเดียวเหงาครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ให้ผมอยู่เป็นเพื่อนได้ไหม
ได้ครับแล้ว
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อโรสครับชื่อโรส
ผมชื่อหมงนะครับผม
ฮัลโหลเออกูกูกูพาพวกมาช่วยมึงแล้วเมื่อกี้นะจะเจอปืนไม่ไหวเพื่อน
ไม่กูกูก็งงว่าทีซีเขายุ่งทำไมมาทีซีได้เกม
เออเดี๋ยวเจอกันทีซีเออเจอกันทีซีทางนั้นนะ
เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ
พี่แจ็ค
ครับน้อง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าโรงพยาบาลครับน้องชาย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หน้าโรงพยาบาลเลยครับน้องชายพี่
ไปดิไปดิขึ้นดิ
รอรถอยู่ครับรอรถอยู่
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิไม่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงนะครับ
ฮัลโหลครับพี่แจ็คเอาเอาไงต่อพี่เอาเอาไงต่อพี่
ครับ ที ซี ครับ
โอเคครับพี่
ครับ คือเดี๋ยวผมอะจะอยู่ตรงนี้
ข่วยโทรไม่หยุดเลยเฮีย
พี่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 รอดยัง
รอดแล้วครับน้อง
พี่แม่งทีซีมาไล่ยิงผม
เออใช่พี่ก็ไม่รู้มันยิงทำไมเนี่ย
เจอไหนพี่เจอไหน
เจอทีซีครับน้องเจอทีซี
โอเคครับพี่
ครับผม ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับคุณรถ
ครับบ๊ายบายครับคุณหมอ
ครับเอาเอาแบบ contact ไว้ไหมครับ ครับนี่ครับครับผม
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่พี่รวมพี่รอดยังพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่
รวมรวมไหนกันนะพี่
ทีซีแล้วพี่อยู่ทีซีแล้วพี่อยู่ทีซีน้องชายมาเลย
โอเคครับพี่
ครับผมได้
เรารวมเรารวมไหนตรงไหนกันนะพี่
ทีซีทีซีน้องทีซี
โอเคได้ครับพี่ได้ได้ได้
คือผม แบบ
ตัวนี้ห้าสุดเลย ตัวนี้ห้าสุดเลยตัวเนี้ย
ครับผม
โหลมีมีสองพัน เอ๊ะไม่มีตังค์พารถเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยตัวนี้ห้าสุดเลยไอ้เหี้ย
คือ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ครับบ๊ายบายครับคุณหมอ
ยีฟันให้พี่ดูเลยอย่าเพิ่งเปลี่ยนทรงหนีนะครับ
อาเธอร์สามร้อยแปดสิบเจ็ด
อย่าเพิ่งมาบอกไอ้หนีนะครับถ้าคุณจะมาหนี
คิวตี้
ขอบคุณพี่เนสซินเซียเจ็ดเดือนนะพี่ขอบคุณครับอยู่ด้วยกันมานานๆนะพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลยแต่งตัวเงี้ย
เอาไอติมไหม เอ็งกระเป๋าอะไร
ยี่สิบสาม
หล่อไปพี่ดับ
คุณสรุปว่าคุณชื่ออะไรเนี่ยแป้งหรือว่าอาฮิหรือว่าอะไร
ชื่อโลแกนค่ะโลแกน พี่เรียกให้มันถูกๆหน่อยได้ไหมหนูหนูไม่รู้ว่าพี่เรียกตัวบนหลังพี่หรือเรียกหนูแล้วเนี่ย
เอา ก็รู้ว่าหนูก็ชื่อแป้งอะดิอะไร
หนูไม่
ก็พี่บนหลังพี่ชื่อแป้งอะแล้วหนูชื่อแป้งเหรอ
หนูไม่ได้ชื่อนั้นหนูชื่อโล
แล้วแล้วแล้วขานทำไมเวลาเรียกแป้ง
เป็นเลยแต่งตัวเนี้ย
อยากให้ผมเอาสกอตเทปปิดด้วยมือหรือปิดด้วยปาก ถ้าบอกว่าไม่มีคนจะจีบ
เฮ้ยเพลงนี้จังหวะมันอยู่นะเนี่ย
หนูจะนอนหรือยังครับตอนไหนคะ มิเกล
หนูจะนอนแล้วครับ
นอนแล้วใช่ไหม
พ่อ
ได้เราไปออกแลนแดงกัน
ได้ครับ ฝันดีครับพี่
ฝันดีนะคะพรุ่งนี้เจอกันครับเนาะ
โอเคครับ
บายบาย
บายบายครับเจอ
วันนี้หนู โอเคถ้าหนูทักเข้ามาก็ทักมานะครับ
ได้เลยครับ
บายบายครับ
That's why night after night I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute, every second, you know night after night I'll be loving you right.
ต้องบอกก่อนว่าคือ ผมก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองแบบ เป็นใครหรือว่ามาจากไหนแบบขึ้นมาเรียกพวกผมเรียกพวกคุณมาอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้เป็นที่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าสมมติว่ามีใครที่คิดว่าตัวเองมีความท้าทายหรือว่ามีความเก่งในตัวเองหรือว่าแก๊งตัวเองมั่นใจแล้ว ว่าจะสามารถมาคุมตรงนี้แทนผมได้ก็มายืนได้นะครับ
เอาคืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
อาจจะ ขอลองฝีมือหน่อย
เฮ้ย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 อย่า เดี๋ยวดูดูดิ
แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย
ไม่เอาเขินอ่ะ
ผู้ชายผู้หญิงพี่ของให้ผมหน่อย
ผู้หญิงว่ะ
กล่องซ่อมมันครบ
โอ้ยเดี๋ยวนี่ไม่อยากไว
โอ้ยกูแตก
โอ้โห
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ฮิฮิเอา
โห
จิกวันนะพี่ ถึงเธอหนึ่งพันพักกันเลย
โอ้ เพื่อนเพื่อนกูละแรง นี่ก็จัดแต่ผมไม่ขาดแต่กูนำไม้หายข่าว
โอ้โห